ทำไมประเทศเอธิโอเปียถึงไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของยุโรป เอธิโอเปีย แหล่งอารยธรรมเก่าแก่แห่งหนึ่งของแอฟริกา ที่มีอายุมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สี่ ที่มีชื่อว่าอาณาจักรอักซุม และล่มสลายในช่วงศตวรรษที่ สิบ ถัดมาในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม ได้เกิดอาณาจักรใหม่ที่ชื่อว่าจักรวรรดิเอธิโอเปีย เมื่อกาลเวลาผ่านไป จนมาถึงช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เอธิโอเปียก็เป็นชาติหนึ่งที่เป็นเป้าหมายในการล่าอาณานิคมของประเทศอิตาลีในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า แต่สุดท้ายแล้วเอธิโอเปียกลับเป็นฝ่ายเอาชนะอิตาลีด้วยความได้เปรียบด้านกำลังพลที่เหนือกว่า อีกทั้งด้วยความประมาทของอิตาลีที่ส่งกำลังทหารมายังเอธิโอเปียน้อยเกินไป สุดท้ายในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ทั้งสองฝ่ายก็ได้จดสนธิสัญญาแอนดิสอาบาบาทำให้เอธิโอเปียเป็นชาติแอฟริกาชาติแรกที่เอาชนะชาติยุโรปได้ และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก อิตาลีได้บุกยึดดินแดนเอธิโอเปีย แต่สุดท้ายก็ถูกขับไล่โดยชาวเอธิโอเปีย จากการสนับสนุนของอังกฤษ ซึ่งในช่วงเวลานี้ไม่ถือว่าเอธิโอเปียตกเป็นอาณานิคมของอิตาลี